ตอนนี้เราเป็นที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านน็อคดาวน์กึ่งประกอบ ฉะนั้นการดูแลเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยก็คือการที่ลูกค้าเทพื้นนั่นเองคือการป้องกันระยะยาว ต่อมาการจับยึดเสาไม้ทางเราจะใช้เหล็กถากนะครับตัวนี้ ยุง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้องเรือนคุณย่าอีกแล้วครับวันนี้ผมพาทุกท่านเนี่ยมาอยู่ที่โชว์รูมของเรือนคุณย่าเองนะครับซึ่งเรือโชว์รูมของเราเนี่ยจะมีอยู่สองจุดนะครับอยู่จุดที่ผมถ่ายทำอยู่ตรงนี้กับบริเวณใกล้ๆที่ติดกับถนนหลักเลยที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับคือวันนี้ก็ถือโอกาสดีครับผมได้รวบรวมคำถามยอดนิยมที่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจหลายๆท่านเนี่ยส่งคำถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube ช่องทางของเพจ ช่องทางของ ไลน์ หรือเป็น Direct Message มานะครับผมก็เลยรวบรวมคำถามเนี่ยมาเพื่อที่จะมาไขข้อข้องใจสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อบ้านน็อคดาวน์อยู่ทางเรือนคุณย่าก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับท่านได้มากที่สุดเพื่อไปตัดสินใจและวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมกับคำถามของเรากันเดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าคำถามจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย แบบบ้านยอดนิยมของทางเรือนคุณย่าที่ขายดีนะครับก็รวบรวมไว้ก็จะเป็นหกแบบตามนี้ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นที่หลัง สองแสนห้าหมื่น หลังเนี้ยจะเหมาะกับการที่ลูกค้านำไปทำรีสอร์ทหรือจะทำเป็นที่พักในสวนในไร่ก็ได้ครับแล้วถ้าเป็นหลังยกสูงใหญ่ขึ้นมาหน่อยยอดนิยมอีกหลังหนึ่งของเราก็คือหลัง สี่แสนเก้าหมื่น ที่บันไดอยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากจะปรับขนาดบ้านก็คุยกับเราได้ซึ่งแบบบ้านก็จะแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยครับ เรือนคุณย่าของเรานะครับก็จะเป็นการใช้งานไม้เก่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นการรวมไม้เนื้อแข็งทั้งหมดก็เช่นพวกไม้แดงไม้เต็งไม้เคงพวกนี้แล้วแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะในสต็อกของเรามีไม้อะไรนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการแบบพิเศษเลย ยกตัวอย่างเช่นแบบเป็นไม้ประดู่เป็นพื้นประดู่ทั้งหลังเป็นเสาประดู่ทั้งต้นทุกเออทุกต้นไม่ใช่ทั้งต้นมันต้องทั้งต้นอยู่แล้วสิ นะครับก็สามารถที่จะแจ้งเรามาได้เราก็จะใช้เวลาในการเก็บรวบรวมไม้นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตก็คืองานเรือนคุณย่าเราเนี่ยถ้าเป็นงานเสาไม้เนี่ยเราจะเน้นเสาให้มันแบบหน้าประมาณหน้าเจ็ดวิ่งหน้าเจ็ดขึ้นไปจะไม่มีเล็กกว่านั้นเพื่อที่ต้องการให้บ้านเนี่ยมันได้อวดเสานะครับแล้วก็ข้อดีของไม้เก่าเขาก็คือว่าเวลาเขาโดนน้ำมากๆเนี่ยมันจะไม่ขยายตัวเวลาโดนแดดแรงๆจะจัดเนี่ยมันก็จะไม่หดตัวมากไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวแล้วจะแตกต่างจากไม้ใหม่นะก็คือถ้ามันโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะขยายมากเลยเพราะว่ามันได้ดูดซึมน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็อย่างถ้าโดนความร้อนจัดๆช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะมีการหดเพราะว่าความชื้นในตัวไม้มันหายไปนั่นเองสังเกตได้จากว่าเวลาไม้มันเป็นร่องนะครับเวลาเราเข้าเนื้อไม้แล้ว ประเภทของเสาเรือนคุณย่าที่เราทำขายนะครับณปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันอย่างแรกก็คือเสาไม้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นเสาปูน ซึ่งความแตกต่างของสองเสาเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดทีละเสานะครับและเดี๋ยวผมจะลงเสาไม้ก่อนอย่างเสาไม้อย่างนี้ครับลูกค้าจะต้องมีการเตรียมพื้นพื้นแบบนี้ก่อน นะครับ เป็นพื้นปูนเตรียมขึ้นมาเพื่อหนึ่งเราจะใช้ในการจับยึดระหว่างพื้นกับตัวเสา สองผลที่ได้ก็คือมันก็จะเป็นการป้องกันปลวกในระยะยาวเราจะไม่เอาเสาไม้ฝังดินเด็ดขาดนะครับอย่างนี้โดนปลวกกินแน่นอนนะครับต่อมาการจับยึดเสาไม้ทางเราจะใช้เหล็กฉากนะครับตัวนี้ ยุงอ่ะตัวนี้นะฮะเหล็กฉากแล้วก็ตีพุกลงไปพร้อมกับยิงน็อตยึดตัวเหล็กฉากกับเสาไม้อีกทีหนึ่งซึ่งเสาไม้หนึ่งต้นเนี่ยผมจะใช้เหล็กฉากทั้งหมดสี่ตัวเลย สี่ด้านในการจับยึดนะครับและเราจับยึดทุกต้นฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับต่อมาเป็นแบบเสาปูน เสาปูนผมจะ ทำการขุดลงไปนะฮะในดินห้าสิบเซนพร้อมกับกลบด้วยปูนให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งและลูกค้าไม่ต้องเทปูนนะครับ เทตอนที่ผมติดตั้งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วลูกค้าค่อยมาเทปูนนะครับ นี่ก็จะเป็นการติดตั้งในแต่ละประเภทของเสานะครับ ได้ครับ เพราะว่าอย่างของบ้านน็อคดาวน์เรือนคุณย่าเนี่ยตอนนี้เราเป็นที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านน็อคดาวน์กึ่งประกอบความหมายของบ้านน็อคดาวน์กึ่งประกอบกับบ้านน็อคดาวน์เนี่ยความหมายก็คือว่าอย่างถ้าเป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับนั้นจะถูกสร้างไว้แล้วลูกค้ามาซื้อถูกใจยกหลังนั้นแล้วก็ไปติดตั้งเลยแต่ถ้าเป็นของอย่างเรือนคุณย่าบ้านน็อคดาวน์กึ่งประกอบจะเป็น ลูกค้ามาดูแบบ ถ้าไม่ชอบแบบนี้อยากจะปรับเพิ่มก็สามารถแจ้งเราได้ซึ่งทางเราเนี่ยก็จะสร้างให้ใหม่นะครับแล้วก็นำไปติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นบ้านน็อคดาวน์กึ่งประกอบก็คือประกอบใหม่ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างบ้านตัวอย่างที่เราเคยทำกันมาอย่างหลังขายดี สี่แสนเก้าหมื่น ที่เดิมเนี่ยจะมีระเบียงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งครัวนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็จะปรับห้องครัวเนี่ยไม่เอาอาจจะเป็นดึงห้องยาวหรือเปลี่ยนห้องครัวเนี่ยเป็นห้องพระแทนถ้าอย่างเงี้ยก็แจ้งเราได้เราสามารถปรับแบบได้นะครับหรือว่าทางขึ้นบันไดไม่ได้ขึ้นฝั่งทิศตะวันออกหรือว่า ทิศอะไรก็ตามที่ลูกค้าอยากจะขึ้นเนี่ยจะดูฤกษ์หรืออะไรอย่างเงี้ยฤกษ์งามยามดีอะไรได้หมดนะครับขอแค่แจ้งเราแล้วก็มานั่งคุยปรับแบบกัน การขนส่งของเรือนคุณย่านะครับถ้าภาคเหนือสุดเนี่ยเราก็จะไปที่แม่ฮ่องสอนกันเลยแล้วก็ไล่ไล่ลงมาแล้วก็ส่งหมดครับแต่ว่าทางภาคใต้เองเนี่ยเราจะส่งถึงแค่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าสามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ เราขออภัยจริงๆครับเราส่งไม่ถึงจริงๆอันนี้ต้องขออภัยไว้เลยซึ่งก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะเราก็ต้องขออภัยไว้จริงๆครับส่งไม่ถึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าขนส่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยลูกค้าก็สอบถามผมมาได้นะครับในช่องทางข้อความหรือว่าในเพจก็ได้ว่าในแต่ละจังหวัดที่ท่านอยู่เนี่ย ส่งไปแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ การขนส่งของเรานะครับเราจะเอาบ้านเนี่ยไปเป็นหลังเลยถ้าเป็นหลัง หลังใหญ่เนี่ยเราจะเอาไปสองชิ้นนะครับการเอาไปของเราเนี่ยทางเข้าได้ไม่ได้เราจะพิจารณาจากว่าหนึ่งทางเข้าจากปากซอยก็ตามแต่ไปถึงจุดลงบ้านของลูกค้าเนี่ยครับ รถเนี่ยมันสวนกันได้หรือเปล่าเอาความกว้างง่ายๆเลยนะคือรถวิ่งสวนทางกันได้ไหมถ้ารถวิ่งสวนทางกันได้สบายๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าได้สองก็ต้องดูสายไฟสายเคเบิลครับว่ามันต่ำหรือเปล่าสามจุดหักของทางโค้งถ้าอยู่ในซอยนะว่ามันโค้งมากโค้งน้อยเพราะว่าถ้าโค้งแคบเนี่ยรถมันยาวครับมันโค้งไม่ได้ ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ล่ะทำยังไงทางแก้ก็คือว่าเราจะเตรียมไม้เป็นชิ้นๆครับแล้วไปสร้างที่หน้างานที่บ้านลูกค้าฉะนั้นก็จะหมดปัญหาเลยความแข็งแรงของบ้านอะไรเงี้ยหรือจะเพิ่มนิดหน่อยต่อเติมก็สามารถแจ้งเราได้แล้วก็จะสร้างให้แต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเองซึ่งค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันตามแต่ละจังหวัดและตามแต่บ้านแต่ละแบบนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ ยังไม่มีระบบเงินผ่อนนะครับตอนนี้ทางเรือนคุณย่าเองก็ยังหาวิธีการอยู่ว่าทำยังไงนะมันจะออกมาแล้วแฟร์ระหว่างทั้งผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับส่วนสำหรับเรื่องของการกู้ธนาคารผมแนะนำอย่างนี้ครับแนะนำให้ท่านเนี่ยเอา รูปของบ้านน็อคดาวน์ที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็ประมาณ ประมาณว่าหลังนี้กี่บาทงบประมาณนะครับแล้วไปคุยกับทางสินเชื่อของธนาคารซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยจะให้คำแนะนำมาครับว่าเรากรณีนี้เนี่ยธนาคารจะมี วิธีการปล่อยกู้แบบไหนบ้างซึ่งอันนี้ต้องลองไปสอบถามและแนะนำครับให้คุยกับหลายๆธนาคารแต่ละธนาคารเองนโยบายก็ไม่เหมือนกัน การเตรียมพื้นที่ของลูกค้านะครับจะแบ่งออกเป็นได้สองแบบตามเสาที่ลูกค้าเลือกนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยกรณีที่เป็นเสาไม้นะครับเราจะต้องเทพื้นเตรียมไว้ก่อนซึ่งความหนาของพื้นเนี่ยขั้นต่ำผมขอสักสิบเซนขั้นต่ำนะฮะจะเทมากกว่านี้ก็ได้แล้วก็ความกว้างยาวเนี่ยผมจะบอกเป็นสเปคไปในแต่ละหลังอยู่แล้วแต่โดยปกติเนี่ยผมจะบอกลูกค้าให้ เทพื้นเนี่ยกว้างกว่าตัวบ้านทั้งสี่ด้านเนี่ยด้านละเมตรเพื่อที่เวลาฝนตกมาจากชายหลังคาครับมันจะไม่ได้ตกลงไปกระทบกับดินพอถ้าสมมติตกไปกระทบกับดินแล้วเนี่ยดินมันอาจจะ กระเด็นกระเด็นและกลายเป็นทางเดินของปลวกได้ในอนาคตครับเราก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนแต่ว่าถ้าถ้าอย่างน้อยอะไรเงี้ยก็พื้นที่จำกัดจริงๆก็สอบถามกันมาได้ว่าควรจะเทเท่าไหร่ยังไงนะครับกรณีที่สองครับถ้าเป็นเสาปูน การเป็นเสาปูนเนี่ยลูกค้าปรับพื้นที่ไว้ให้เรียบนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการขุดลงไปห้าสิบเซนแล้วก็กลบเสาปูนให้พอติดตั้งบ้านเสร็จเรียบร้อยลูกค้าค่อยเทพื้นนะครับยึดตัวเสาทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับผม การสร้างบ้านของแต่ละหลังนะครับระยะเวลาเนี่ยจะไม่เท่ากันผมยกตัวอย่างอย่างหลังเล็กขนาดสามคูณเจ็ดเมตรห้าสิบเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์นะครับอันนี้ผมจะไม่ได้นับรวมระยะเวลารอคิวของลูกค้าท่านอื่นนะก็คือจะเป็นระยะเวลาในการตั้งแต่เตรียมไม้จนกระทั่งถึงส่งมอบเลยนะครับถ้าอย่างหลังที่ผมอยู่ตรงเนี้ยก็ขนาดเจ็ดคูณแปดเมตรแล้วก็มีซุ้มบันไดหน้าหลังนี้ก็สร้างอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับตั้งแต่เตรียมไม้จนถึงส่งมอบลูกค้าเนี่ยก็ประมาณสองเดือนฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยมีฤกษ์งามยามดีอยากจะลงบ้านเดือนไหนก็แจ้งกับทางเราได้เราจะได้ลองดูว่ามันจะ ตรงกันไหมนะครับแต่ถ้าสมมุติลูกค้าอยากจะล็อกคิวเผื่อก็สามารถที่จะมัดจำเพื่อจะล็อก คิวของบ้านของตัวเองเนี่ยลงได้ว่าจะเอาลงเดือนไหนครับ หลังจากที่ได้บ้านไม้ไปนะครับการดูแลรักษาเนี่ยเบื้องต้นเลยว่าอย่างถ้ากรณีที่หนึ่งนะครับเราเป็นเสาไม้ไปแบบนี้ผมจะติดตั้งกับพื้นซีเมนต์ของลูกค้าแล้วก็เป็นเหล็กฉากยึดถูกไหมฉะนั้นการดูแลเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยก็คือการที่ลูกค้าเทพื้นนั่นเองคือการป้องกันระยะยาวเพราะว่าไม่ให้ปลวกเนี่ยมันเจาะขึ้นมาจากทางใต้ดินได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือให้ลูกค้าเนี่ย นำเชลได้ผสมน้ำแล้วก็ราดทุกๆหกถึงแปดเดือนครับไม่ใช่ว่าราดครั้งเดียวแล้วจบนะพอกลิ่นมันหายอ่ะเดี๋ยวปลวกมันก็มาอยู่ดีฉะนั้นลูกค้าต้องเทแบบหกเดือนหรือแปดเดือนทีนึงครับแบบนี้มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ปลวกมา รอบๆบ้านเราได้และช่วงหน้าฝนเราก็เพิ่มเพิ่มความถี่เข้าไปหน่อยเพราะมันจะทำให้กลิ่นมันก็จางไวขึ้นนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นเสาปูนก็เชนได แบบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับราดรอบพื้นซะ ส่วนบริการหลังการขายของเรือนคุณย่ามีอะไรเราดูแลให้ตลอดกรณีที่มันเกิดจากทางเรือนคุณย่าเองเรือนคุณย่าซ่อมแซมดูแลให้ครับแต่ถ้ามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะให้คำแนะนำไปถ้าไม่มีช่างเราจะใช้ช่างของเราไป service ลูกค้าให้ครับ คำถามเหล่านี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่ทางเราเนี่ย รวบรวมมาจากคนที่สนใจแล้วก็ลูกค้าเราที่สอบถามกันมามากนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็สามารถส่งคำถามนั้นมา ให้ทางเราช่วยตอบได้นะครับ และก็เรือนคุณย่าไปก่อนครับวันนี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรือนคุณย่าหรือสนับสนุนคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกริ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้เรือนคุณย่าไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าต้องลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ